สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง YouTube สบายสไตล์ธนาค่ะ วันนี้เราไม่ทำอาหารนะคะ แต่จะเอาของอร่อยของชาวเยอรมันมาฝากค่ะ นั่นก็คือเค้กนะคะ Käsesahne ค่ะ mit Mandarinen ซึ่งเค้กตัวเนี้ยจะมีขายเยอะมากตามร้านขายขนมปังนะคะ ตามร้านกาแฟแล้วก็ จัดงานเลี้ยงต่างๆตัวเนี้ยชาวเยอรมันจะทำเค้กตัวนี้เยอะมากนะคะ เค้กตัวนี้นะคะ จะมีสองแบบนะคะ ก็จะเป็นครีมที่ใส่ผิวส้มและไม่ใส่ผิวส้มนะคะ แต่วันนี้เราจะทำตัวแค่ตัวครีมนะคะ แล้วก็ใส่ผิวส้มนะคะ ไว้รอคลิปหน้านะคะ เราจะมาทำตัวพื้นเค้กแล้วก็ตัวครีมแบบไม่ใส่เนื้อส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าต้องเตรียมอะไรมั่งใส่อะไรมั่งนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เป็นตัวของเจลาตินนะคะ แต่วันนี้เราจะใส่เจลาตินชนิดแผ่นนะคะ สามแผ่นนะคะ เราจะนำไปแช่น้ำให้นิ่มตัวก่อนนะคะ เจลาตินจะมีสองชนิดนะคะ มีชนิดแผ่นแล้วก็ชนิดผง แต่เคยใช้ชนิดผงแล้ว อืม ไม่ค่อยชอบค่ะ คิดว่าชนิดแผ่นเหมาะสำหรับการทำเค้กตัวนี้มากกว่านะคะ เราจะพักไว้ให้เขานิ่มตัวค่ะ เราจะมาเตรียมในตัวของการทำครีมค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นครีมซาเนอร์นะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นชนิดไขมัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ไขมันเยอะยิ่งเขาจะมีความอร่อยนะคะ ถ้าไขมันเขาเยอะนิดหนึ่ง ใครไม่ชอบก็มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ไขมันชนิด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ทำได้ ถ้าเป็นเมืองไทยตัวนี้เราก็จะใช้เป็น วิปปิ้งครีมแทนนะคะ หรือถ้าที่เมืองไทยมีขายก็สามารถใช้หาซื้อได้ค่ะ ตัวนี้ไม่แน่ใจต้องลองหาดูนะคะ จะใช้อยู่ที่สี่ถ้วยนะคะ ตัวครีม แล้วก็ชนิดผงนะคะ Sahne Fest ก็คือตัวนี้ถ้าเป็นครีมที่เมืองไทยจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแล้วก็ครีมออฟทาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ตัวครีมเขาทรงตัวและเซ็ตตัวนะคะ ไม่ยุบตัวค่ะ ตรงนี้เราจะใช้ประมาณสองซองนะคะ เราจะนำไปตีกันเลยค่ะ เราจะใช้เบอร์ต่ำนะคะ แล้วค่อยๆปรับเร่งไปนะคะ เอ่อ ตรงนี้เราจะตีครีมจนกว่าเขาจะเซ็ตตัวนะคะ ตั้งยอดได้นะคะ เหมือนกับหิมะนะคะ ใครไม่มีเครื่องตีเค้กก็ใช้เป็น ตัวตีที่เป็นเครื่องเครื่อง ตีสำหรับใช้มือก็ได้นะคะ ตรงนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน ค่ะ เรา ตีในส่วนของ Sahne เสร็จแล้วนะคะ หรือว่าวิปปิ้งนะคะ ก็คือเสร็จแล้ว ในระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็จะ นำไปพักใส่ตู้เย็นไว้นะคะ จนกว่าเราจะตีในส่วนของควาร์กหรือครีมชีสเสร็จนะคะ แล้วเราค่อยนำออกมาแต่งหน้ากัน ตรงนี้แนะนำนะคะว่าผงเฟสนี่พยายามใส่ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครีมเราจะไม่ soft นุ่มนะคะ นี่ก็จะเป็นส้มกระป๋องค่ะ ตรงเนี้ยเราจะใส่ตะแกรงนะคะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำและแห้งตัว นะคะ ให้ดีหรือว่าจะใช้เป็นกระดาษซับอีกทีก็ได้ค่ะ เนี้ย เราจะไม่ใช้ชนิดที่แฉะๆอยู่นะคะ เพราะว่ามีงานเขาจะยิ่งทำให้น้ำซึมออกมาเยอะ แล้วก็ เค้กเรานะคะ ยุบตัวค่ะ แล้วก็แฉะ เราจะมา แยกนะคะ ตัวส้มนะคะ เอาชิ้นที่สวยงามนะคะ เอาไว้แต่งหน้าเค้กกันค่ะ ค่ะ ตรงเนี้ยเราต้องรู้นะคะว่าเราจะทำเค้กกี่ชิ้นนะคะ เราก็จะเลือกตามจำนวน ชิ้นเค้กนะคะ จากนั้นเรามาชั่งน้ำตาลค่ะ ตรงนี้เราใช้น้ำตาลทรายประมาณ แปดสิบ กรัมค่ะ ใครชอบหวานเพิ่มหวานนะคะ แต่ แปดสิบ กรัมนี้รสชาติกำลังพอดีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ควาร์กนะคะ ถ้าบ้านเราน่าจะเป็นครีมชีสนะคะ เราจะใช้แค่ ห้าร้อย กรัมนะคะ เพราะเคยใส่ หนึ่งพัน กรัมแล้ว เค้กเราสูงมาก แล้วก็เวลาทานรสชาติชีสเขาจะนำนะคะ แต่แล้วก็เลย ปรับสูตรลงมานะคะ เหลือแค่ ห้าร้อย กรัม ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า สูตรเนี้ย สบายสไตล์ธนาได้ปรับลดสูตรลงมาแล้วนะคะ จากการทดลองทำเองประมาณ สามสี่ ครั้งนะคะ ตรงเนี้ยรสชาติกำลังพอดี น้ำตาลวานิลาค่ะ หนึ่งซองนะคะ จากนั้นเราจะใช้ผิวมะนาวค่ะ ชนิดผงนะคะ สำเร็จรูปเรานะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ ผิวมะนาวสดได้ค่ะ มาขูดๆป่นๆนิดนึงนะคะ ให้เขาเป็นชนิดเป็นผงๆนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน น้ำมะนาวค่ะ ควรบีบน้ำมะนาวแยกต่างหากนะคะ เพราะว่าถ้ามีเม็ดหรือว่าเม็ดเล็กๆของตัวมะนาวนะคะ เราสามารถ ตักออกได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราบีบน้ำมะนาวโดยตรงกับตัวครีมชีสลงไปอ่ะ บางครั้งเศษเม็ดเล็กๆเรามองไม่เห็น ค่ะ เดี๋ยวเรามาตีในส่วนของตัวควาร์กกันนะคะ หรือตัวครีมชีสกันค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ตรงนี้แนะนำค่ะว่า เวลาตีนะคะ ควรใช้เบอร์ต่ำนะคะ แล้วเราค่อยๆปรับขึ้นนะคะ เราจะทยอยใส่น้ำมะนาวกันค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราไปเตรียมในส่วนของเจลาตินกันค่ะ ตรงนี้เราจะไม่นำไปต้มโดยตรงนะคะ แต่เราจะใช้น้ำร้อนนะคะ รองใต้ชามของเจลาตินนะคะ ที่เรานำไปละลายแช่น้ำไว้ให้นิ่มตัวค่ะ ตรงนี้เราอาศัยแค่ไอความร้อนนะคะ เพราะว่าผงเจลาตินหากเอาไปต้มโดยตรงนะคะ เขาจะมีรสชาติออกขมนิดๆค่ะ จากนั้นเราก็จะตักในตัวของครีมควาร์กนะคะ หรือครีมชีสค่ะ ตรงนี้เพื่อที่จะปรับนะคะ อุณหภูมิตัวควาร์กนะคะ กับเจลาตินเขาให้อุณหภูมิคงที่ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปทยอยตีรวมกับตัวควาร์กหรือครีมชีสนะคะ เราจะค่อยๆทยอยใส่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ตัวควาร์กนะคะ แล้วก็ครีมชีสเราก็ตีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เนื้อเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตัว ควาร์กนะคะ แล้วก็ตัวครีมวิปปิ้งครีมนะคะ เอามาผสมรวมกันค่ะ แต่เราตรงเนี้ยเราจะค่อยๆแบ่งนะคะ ลงมาผสมรวมกันเพื่อที่จะปรับนะคะ อุณหภูมิของครีมทั้งสองครีมนะคะ ให้เขาคงที่ค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆแบ่งอย่างเงี้ยแล้วก็คนรวมกันนะคะ ทยอยใส่จนครบเสร็จนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนมือเบาๆนะคะ ให้ครีมเขาเข้ากันนะคะ ทั้งสองตัว จากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของอ่าพื้นเค้กกันค่ะ เราจะเตรียมแต่งหน้าเค้กกันแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะเอาฟอร์มสำหรับตัวทำครีมรอบๆนะคะ ครอบในตัวของพื้นเค้กก่อนนะคะ ฟอร์มตรงนี้สามารถปรับได้นะคะ ให้เล็กหรือใหญ่นะคะ คือให้แคบลงหรือว่าหลวมนะคะ สามารถปรับได้ตรงขอบด้านข้างค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแบ่งครีมกันนะคะ ที่เราผสมทั้งสองครีมเข้าด้วยกัน เพื่อที่จะให้ชั้นครีมของเราให้เท่ากันนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะใช้ครีมนะคะ ทาพื้นเค้กก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาตัวผิวส้มลงไปนะคะ แนะนำนะคะว่าควรหาที่รองพื้นรองถาดเค้กอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเวลาเราหมุนนะคะ จะได้หมุนได้ง่ายนะคะ จากนั้นเรามาแต่งกันเลยค่ะ เราจะใช้ตัวผิวส้มนะคะ กลีบส้มวางด้านขอบก่อนนะคะ ให้รอบๆให้ครบก่อน แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ นะคะ พอเต็มเรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ตัดครึ่งก็ได้ หรือใครไม่ชอบชิ้นเล็กจะใช้ทั้งกลีบส้มเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่ว่ากัน นี่ค่ะที่เหลือ แต่ควรแนะนำนะคะว่าผิวส้มเนื้อส้มนะคะ ควรที่จะแห้งแล้วนะคะ ไม่มีตัวน้ำส้มติดค้างอยู่ไม่งั้น น้ำก็จะซึมลงไปในตัวผิวเค้กครับทำให้เค้กเรานิ่มและแฉะนะคะค่ะส้ม จากนั้นเราจะใช้ครีมค่ะ นี่คือส่วนแรกนะคะ เราจะแบ่งเนื้อครีมเป็นสองส่วนนะคะ โดยจะเอาครีมรวมทั้งหมดนะคะไปชั่งนะคะ แล้วก็มาหารสองแบ่งครึ่งนะคะ เพื่ออ่าส่วนครีมของเราชั้นแรกแล้วก็ชั้นบนเนื้อครีมจะได้เท่าๆกันนะคะ แล้วส่วนที่เหลือก็ไปพักรอในตู้เย็นค่ะ เราจะใช้ค่อยนำออกมานะคะ นี่ค่ะ ใช้แผ่นเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเนื้อไม่ต้องเรียบมากนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เนื้อเค้กลงไปวางทับอยู่แล้วอะค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆวางนะคะ ค่อยๆปรับฟอร์มนะคะ ให้เขาแคบและให้พอดีนะคะ ตรงนี้เราจะกดแผ่นเนื้อเค้กลงไปให้เขาสนิทกับครีมนะคะ ตัวครีม แต่อย่ากดแน่นนะคะ กดเบาๆ ค่อยๆกดและไล่จากตัวตรงกลางนะคะ ให้เนื้อครีมตรงกลางนะคะ เขาไล่ออกมานะคะ ด้านนอก เราจะไม่กดขอบตรงขอบพื้นเค้กนะคะ แต่เราจะเน้นตรงกลางแล้วก็กดเบาๆ เพื่อที่จะไล่ตัวครีมเขาออกมาจากข้างในอะค่ะ ให้ด้านขอบมีเนื้อครีมเสมอกันนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ จากนั้นเราก็เอาครีมที่เราพักไว้ในตู้เย็นออกมานะคะ คือครีมชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็เกลี่ยๆนะคะ ให้เนื้อครีมเขาเสมอกัน ไม่ต้องเรียบก็ได้นะคะ จากนั้นพื้นเค้กชิ้นสุดท้ายค่ะ ใครจะตัดก่อนก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้แนะนำค่ะว่าแค่ให้เขาเป็นรอยด้านบน อย่าให้เขาขาดนะคะ ใช้มือเบาๆกรีดเนื้อเค้กเรานะคะ เพื่อที่เวลาเราตัดเสิร์ฟนะคะ เราจะได้ตัดได้ง่ายขึ้น ใครไม่ตัดก็ได้นะคะ ตรงนี้เราจะกรีดแค่ผิวด้านบนให้เขาเป็นรอยนะคะ อย่าลงน้ำหนักมือเยอะนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะใช้พื้นเค้กส่วนที่เหลือค่ะมาวางด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เวลากรีดนะคะ ถ้าเราลงน้ำหนักมือเยอะเกินไป ผิวเค้กเราขาดนะคะ อย่างเงี้ย แนะนำว่าเวลากรีดนะคะ น้ำหนักมือเบาที่สุดนะคะ เพราะว่าเราต้องการแค่เป็นรอยนะคะ เพื่อเวลาตักจะได้ตักได้ง่ายขึ้นนะคะ ตักเสิร์ฟ นี่ค่ะนี่ค่ะ เราจะใช้มือเบาๆนะคะ ค่อยๆดันเนื้อเค้กเรานะคะ เข้าไปในตัวฟอร์มนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะดันในตัวของตัวที่เนื้อเค้กลงไปข้างล่างขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะไม่สวย ต้องใช้มือเบาๆนะคะนี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ เพราะว่ามากกว่านี้เขาจะแตกมากนะคะ แล้วก็เวลาดันเนื้อครีมนะคะ สังเกตนะคะว่าเรากดผิวเค้กลงไปให้ชิดกับเนื้อครีม เราจะไม่กดตรงขอบนะคะ เราจะกดจากตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะดันเนื้อครีมหรือไล่เนื้อครีมนะคะ ออกมา รอบๆด้านนอกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเรา กดขอบเค้กนะคะ ตรงปลายเค้กเราจะกดลงไปข้างล่างนะคะ ทำให้เค้กเราไม่สวย เพราะฉะนั้นเราจะกดจากตรงกลางนะคะ เพื่อไล่ ครีมนะคะออกมารอบๆ ใช้น้ำหนักมือเบาที่สุดนะคะ ต้องใจเย็นๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ เป็นตัว ไอซิ่งนะคะ ตัวน้ำตาลไอซิ่งนะคะ โรยด้านขอบๆนิดนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโรยอีกทีนึงตอนเราแต่งหน้าเค้กเรียบร้อยนะคะ เสร็จขั้นตอนนี้นะคะ เรายังไม่สามารถจัดเค้กเสิร์ฟได้นะคะ ต้องพักในตู้เย็นนะคะ อย่างต่ำสองชั่วโมงนะคะ แต่ส่วนมากคนชาวเยอรมันเขาจะพัก เค้กนะคะ ไว้ทิ้งไว้ข้างคืนเลย โดยที่เราเข้าตู้เย็นจะต้องหาฝาครอบนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้หยดไอน้ำอะไรลงมาในตัวเค้กเรานะคะ ไม่งั้นเขาจะแฉะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งคืนผ่านไปค่ะ เราจะมาแต่งตัว หน้าเค้กกันนะคะ เราจะใช้มีดปลายแหลมนะคะ ไป จุ่มน้ำอุ่นนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะมากรีดขอบเค้กเรานะคะ เพื่อที่จะถอดฟอร์มออกจากตัว เค้กเราค่ะ จะได้ง่ายนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ติดนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะไม่ใช้มีดกรีดเลย แล้วก็ถอดฟอร์มออกจากตัวเค้กนะคะ ตรงเนี้ย ครีมเรานะคะ หรือเนื้อเค้กนะคะ จะติดมากับตัวฟอร์มที่เราถอดนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำใช้มีดปลายแหลมกรีดรอบรอบนิดนึงค่ะ แล้วค่อยถอดฟิล์มออกนะคะ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็จะใช้น้ำตาลไอซิ่งนะคะ แต่งหน้าเขาอีกรอบนึงค่ะ ตรงนี้เราจะใช้เยอะนิดนึงค่ะ ใช้หนานิดนึงนะคะ โรยรอบๆนะคะ จากนั้นส้มค่ะ ผิวส้มที่เราพักไว้ในตู้เย็น ถ้าเขาแฉะนะคะ แนะนำให้ใช้กระดาษซับเขานิดนึงค่ะ เพื่อให้เขามีความแห้งตัวนะคะ ไม่งั้น น้ำจะหยดลงไปในผิวเค้ก แล้วก็เวลาเราวางไปอย่างเงี้ย น้ำจะซึมออกมานะคะ ทำให้หน้าเค้กเราไม่สวย ค่ะ เราก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้กระดาษนะคะ หรือผ้าค่ะ แห้งนะคะ เช็ดรอบๆออกไปเพราะว่ามันจะมีครีม ติดอยู่หรือผงน้ำตาลไอซิ่งติดอยู่นะคะ เราก็จะทำความสะอาดเขานิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเค้ก เสร็จแล้วค่ะ Käsesahne นะคะ mit Mandarinen หรือก็เป็น ครีมชีสนะคะ กับส้มนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วสามารถตัดและเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะคะ ตอนทำพื้นเค้กแล้วก็ ไม่ใส่ผิวส้มนะคะ หน้าตาจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกเทคนิคการทำเค้กนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นลูกศิษย์ที่เรียนแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ ในการตีครีมชีสนะคะ อาจจะไม่เก่งแล้วก็ไม่คล่องเหมือนกับคนที่เรียนมานะคะ ตรงเนี้ยบอกตรงๆว่าเรียนแค่หนึ่งชั่วโมงสำหรับการตีครีมนะคะ ถือว่าได้เท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ